เตรียมชุดตัดชุดยังไง
แขกแต่งตัวแบบไหนเป็นเออเรามีงานมั่นสองวันงานงานแต่งหนึ่ง อ่ะใช่ปะ ก็เราไปสามวันนะ เออมาทุกวันมาทุกวัน
เนี่ยมันมีสามวัน
มั่นเช้ามั่นเย็น
เย็นอ่า
อีกวันหนึ่งเป็นมั่นบ่ายแล้วก็ก่อนนอน
มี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 ยกน้ำชาไหมลูก
มียกน้ำชาด้วยมีแบบไทยมีทุกประเทศ
กันนะเออ
พี่คิดว่าตั้งแต่เซ็นทรัลชิดลมจนถึงเซ็นทรัลเอมบาซี ไม่อันนี้หัวขบวนอ่า ประตูพันกว่าด่าน
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวกี่คนกันลูก
เพื่อนเจ้าบ่าวห้าพันเพื่อนเจ้าสาวห้าพัน ครบแล้วหนึ่งเป็นคน เดี๋ยวเรามีเปิดให้ใส่ซองด้วย ซองแดงซองแดงอ่า มีนางเกี้ยวด้วยเหรอครับ เออนางเกี้ยวก็ได้แห่นางแมวก็ได้
อ่า